ครับผ่านแยกเซ็นทรัลเมื่อสักครู่นี้ก็เห็นคนวิ่งตัดหน้ารถข้ามถนนอยู่นะเป็นผู้หญิงนะฮะคือใครบอกว่าเอ่อ มีสะพานลอยข้ามถนนกลัวคนไม่ข้าม มีแน่นอนเพราะว่าธรรมชาติจากเซ็นทรัลเนี่ยเขาต้องข้ามฝั่งมาแล้วมานั่งรอรถตรงศาลารอรถที่ผมขอเทศบาลไปก่อนหน้านี้คือผมขับผ่านทีไรก็จะเห็นศาลารอรถโดยสารนี่มีคนนั่งเต็มศาลาทุกวันเลยนะครับ ซึ่งก็เท่ากับว่าเขาข้ามฝั่งจากเซ็นทรัลนั่นแหละนะข้ามข้ามฝั่งมานะข้ามไปข้ามมามันต้องมีคนข้ามอะฮะทีนี้สะพานลอยยังไงก็อาจจะเป็นระบบที่มันทันสมัยที่ไม่เกะกะฟุตบาทรูปแบบใหม่ๆมันผมดูแล้วมันมีรูปแบบใหม่ๆเยอะเยอะนะฮะแต่ถ้าแบบเทคโนโลยีใหม่ๆมันจะมีประเภทเจาะเจาะข้ามเจาะถนนข้ามเลยอะข้าม ข้ามใต้ถนนอะแต่อันนั้นอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างที่จะสูงบำรุงรักษาอาจจะยากแล้วมันต้องมีไฟเดินไฟอะไรต่างๆนะครับส่วนมีคนนึงทักในเรื่องของแยกมอภาคข้างหน้าเราเนี่ยบอกว่ามีคนข้ามเลยจริงๆมันก็มีคนข้ามฝั่งไปมาอยู่นะฮะในส่วนของสะพานลอยมีคนข้ามฝั่งไปมาเพียงแต่สายระยงระยางก็เลยแจ้งทางเทศบาลไปในเรื่องสายระยงระยางเรื่องสายสื่อสารแล้วก็ฟุตบาทผุพังแล้วก็เสาที่ไม่ได้ใช้งานแล้วเสาป้ายอ่ะเสาป้ายไอ้แยกมาภาคตรงนี้มันทำใหม่เป็นอลอยสวยงามมากของเก่ามีแต่โครงเหล็กกับฐานปูนเอาฐานปูนออกเอากล่อง อ่า ไอ้ท่อต่างๆออกซึ่งเมื่อก่อนมันเป็นตู้ของ ที โอ ที อ่ะฮะที่ฐานพวกนี้สองสามอันกับคอนกรีตเสริมเหล็กเป็นเสาคอนกรีตเสริมเหล็กเศษปูนเต็มไปหมดเลยนะถ้าออกปุ๊บคอนกรีตเสริมเหล็กต่างๆก็จะสวยงามขึ้นฟุตบาทสวยงามขึ้นนะครับตรงบริเวณฟุตบาทตรง ทางเข้ามาภาคตรงสี่แยกตรงนี้ก็จะสวยงามขึ้นประมาณนี้แหละครับ